กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนนะครับ วันนี้มาเจอกับผมเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ ในช่องสหายคนเมือง channel นะครับ ที่เฮาเคยถ่าย วัดพระธาตุม่อนจงนะครับ ที่ เป็นคลิปของเฮาที่ว่าโด่งดังนะครับ มีคนดูไป 15,000 คนนะครับ วันนี้เฮาก็ได้กลับมา แหมครั้งนะครับ ตอนนี้เฮาก็ อยู่ตรงหน้าวัดนะครับเฮาจอดรถเครื่องไว้ ด้านล่างนะครับ วันนี้เฮาจะเดินขึ้น บันไดนาคไปนะครับ พระธาตุม่อนจงนะครับ อยู่ที่บ้านปง นะครับ หมู่ 11 ตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ วัดนี้อายุ ทิ้งร่างไว้ เมื่อ100 ถึง 200 ปี ไม่แน่ชัดนะครับ อ๋อ มีคนอยู่นะครับบ่ฮู้ว่าเป็นทำอะไรหยังครับ นี่เขาได้เดิน ขึ้นบันไดนาควัด อ๋อเปิ่นกำลังก่อสร้างนะครับ นี่ครับด้านหน้าจะมีสิงห์ครับ สิงห์สอง เฝ้าประตูวัดเลยนะครับ อ๋อเป็นนิมิตหมายดีๆนะครับ ตอนที่เขามาตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวเปิ่นเกต เปิ่นกำลังสร้าง น่าจะเป็นพระอุโบสถ นี่ครับอยู่ตรง กลางป่าเลยนะครับ ตรงนี้ วัดพระธาตุตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นบูรณะมาสองรอบแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ อ๋อเป็นน่าจะสร้าง บูรณะขอบเป็นครับ เนี่ยครับ สาธุ บุญของลูกเด้อที่ได้ ยามมาเยี่ยม ช่างเปิ้นกำลังทำงานอยู่นะครับ ผมไม่อยากไปรบกวนเปิ้นนะครับ อ๋อ นี่ครับ ตอนตี้เปิ้นบูรณะนะครับ ครบ 90 ปี๋นะครับ เมื่อปี๋ 2557 ตรงนี้ก็ 100 กว่าปี๋นะครับ อันนี้ก็ตอนตี้เปิ้นบูรณะ อันนี้น่าจะเป๋นรอบตี้สามนะครับ เปิ้นบูรณะครับ รอบแรกบูรณะเมื่อปี๋ 2548 นะครับ โอ้ย ฮ้อนครับ องค์นี้ตี้แรกติดฝาแล้วนะครับ ตอนตี้เฮาไหว้ครั้งแรกนะครับ นี่เปิ้นย้ายออกมานะครับ นี่ข้ามต้าไปนี่ก็เป๋นบ้านผึ้ง บ้านเอี้ยมนะครับ นี่เป๋นชื่อวัดนะครับ โอเคครับ จะใดก็ขอจบคลิปเพียงเต้านี้ก่อนนะครับ จะใดกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามนะ เฮามาติดตามเป๋นระยะระยะนะครับ ว่าเปิ้นสร้างเสร็จตอนไหนนะครับ ช่วยฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ